มาทางนี้บ่น้องหนึ่ง
พอแล้ว
ครับโอ้
เฮ้ยมันที่ไหนพี่วินเนี่ย
ย
อีกพี่
โอ้ย
ได้ครับ
กบขาขาวยาวอัดลาด
นี่นะ
อีก เสียมบ่ได้เอามาจะน่าน้องหนึ่ง
โบ้ยมันนี่มีดแข็งเลยวิน
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งผู้อยู่ไกลอยู่ไกลและก็ผู้อยู่ในและก็ผู้อยู่นอกประเทศนะครับผม วันนี้มาพอกันกับบ้านมีกับหนึ่งหนึ่งในเสาร์ที่อะไรหนึ่งหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่แปดเนาะจ้าตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
หลังจากเมื่อวานเราเข้ามาหาเห็ดกับยามปลากับหมานอยู่เนาะเมื่อวานวันนี้มาลุ้นเบิ่งครับอากาศแจ่มใสอยู่ครับค่อนข้างแจ่มใสอยู่มีแดดแต่เช้าอยู่นะครับ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้เฮามาป่าโนนทองเนาะก่อนเนาะ
จ้า
อยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
อ่ะเริ่มต้นเข้ามาหนึ่งหนึ่งห้องตาก่อน พอแล้วบ่หนึ่งหนึ่งเข้ามาก็ได้
เด้จ้าพอเดี๋ยวงามๆเลย
เห็ดกอบ่
จ้า ดอกแหลกแหกมันของเฮาก็เป็นเห็ดกอใหญ่จ้า พุ่นน่ะ
ทางนี้เห็ดละโงกข้าวบานหนึ่ง เลือกเอาดอก เอาได้เนาะ
จ้า
ดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็ยังได้อยู่ได้งามอยู่
นักดอกจนโคน
<laughs> อันนี้เห็ดผึ้งขาลายจ้า
อย่าง
เห็ดยักษ์ไอ้วิเห็ดยักษ์
ละโงกบานอีกแล้วครับ
ละโงกบาน ทูมนี่ใหญ่ขนาดแล้วน้องนึงว่ะ
อย่างตำปนใส่ปลาพอดีนะหนึ่ง
จ้า
พาไปเบิ่งอีกกี่ดอกขึ้นมานี่ครับ ขาลงนะหนึ่ง
จ้า
ตูมก็มีครับนี่ละเห็ดป่า
ผึ่งขาลาย
ขาดการบ่ได้เนาะหนึ่ง
จ้า ผึ่งขาลายจ้า
บานนี้ก็
เห็ดหน้าเล่จ้ะ
อ่ะมันนี้ก็อวยมาทางปลาน้องแปลกคือเก่านะครับพอเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่งทางนี้บ้าน
ละโงกจ้ะ
ละโงกเหลืองบ่
จ้า
นะครับ
ละโงกเรื่อง
อืม ทางพุ่นอีกดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บ่อยเห็นปะไปเอาอีก จูมหนึ่งจ้า
เห็ดหยูบอีกหรือบ่น้องหนึ่ง
เป็นฝนตกหลายเนาะ
แม่น
นี่เห็ดผึ่งเขาอีกชนิดหนึ่งนะจ้านี่ทองขาว
คล้ายๆเห็ดผึ้งข้าวใหญ่นะน้องหนึ่ง
ๆแม่นจ้ะ
บ้านนี้ก็
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
พุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
พี่อีกจ้า อีกจ้ะ โอ้นี่เป็นจังไดเนาะไอ้วิน
เมื่อวานก็มาอยู่เลยครับนี่
เมื่อวานสงสัยสิจูมหน่อยเนาะ
ฝนลิ่นแหนมมืดแหน่แล้วเมื่อวานแหนมบ่เห็นนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แกงหอมคือกันครับ
สามดอกเนาะ อืม เห็ดผึ่งเขาหน่อยจ้ะ
นี่เป็นจังไดน้องหนึ่ง
เอาได้อยู่
เติมกันครับ ทางนี้บ้านนี้
เห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะ
งามนี่ครับ เพิ่งไข่แล้วก็
เห็ดระโงกจ้ะ อย่าเกิดครั้งเนาะระโงกก็ได้เนาะ
แม่นกินครับ ในช่วง อาทิตย์ที่แปดตุลาเลยเนาะน้องหนึ่งมัน
จ้ะ
สองห้าหกหกเลยครับ เป็นเห็ดบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเห็ดผึ่งตองเกิดที่เทือกกไม้
ตองแดงเนาะ
จ้ะ ผึ่งขาลายจ้ะ
ตัวนี้เป็นเห็ด ตายเบื่อเลยครับนี่ครับกินบ่ได้เกิดน้ำคอนนี่น้องหนึ่ง
จ้ะอีกดอกนึงจ้ะผู้งามแฮะ
เห็ด แซ่บๆรสชาตินุ่มละมุนครับ หอม
เห็ดปวกดอกเดียวเอ้าไอ้วิน ถือแมงกินขาอีก
น้องหนึ่ง
เห็ดละโงกโอ้ มันนี่คือปอดแต่ของงามจ้ะ อ่ะไปแจงหอมๆเบิ่งมานี่ เห็ดละโงกแล้วก็มาเอาเห็ดเผืองไข่จ้ะ นี่
มีบานก็ยังมีไข่อยู่เห็ดปีนี้
ไข่ละโงกขาวจ้ะ
ไข่ใหญ่เลย
มีไข่แล้วก็มีบานแต่ว่าจุ่มบ่เห็น
จุ่มขาวว่าท่านเห็นอยู่ครับเหมือนเห็นแต่จุ่มเหลืองกับแดงเนาะ
จ้ะ พอดอกที่สองเราจะเห็ดปวก
ธรรมดายายได้นี่เห็ดปวกเขาดอได้นี่น้องหนึ่ง
แม่นนี่บ่ไอ้วิน ขางามเนาะ พอแนวนี้ได้หลายขี้ไข่อยู่นี่
ไปหาเบิ่งอีก
กำลังอะ
นี่ก็เห็ดได้ครับนี่
ผึ่งเขาหน่อยจ้ะ ดอกกำลังพอดีพอดีเลย เอาเห็ดปวกอีแล้ว
นำมานำไปเรื่อยๆ
แนวใดเนาะบาดนี่
แสดงว่าหางมันอยู่ทางนี้น้องหนึ่ง
ต้องไปหาหัวมันเนาะ
เห็นอีกบ่เนาะหัวนี่ก็ได้ เห็นแต่หางสุดแนวนี่บ่ ย้ายมาสามสี่ดอกแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาย้ายไปพุ่นบ่น้องหนึ่ง
เห็นอีกแล้วไอ้วินดอกนึง
ประมาณสี่เมตรครับ
อ๋อสองดอก
สองเป็นตัวหนึ่งหนึ่ง
แล้วแต่ดอกนึงเอา
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็น แล้วก็พอหมูใหญ่
หลุนว่ามันถือเหล็กได้บาทนี้เนาะ อุ้ยขามันคือหยาวแต่ นะ งามแม่ ไปพอหมูใหญ่ข้ายุ้ยวิน
มาทางนี้บ่น้องหนึ่ง
พอแล้ว
เห็ดปวกข้าวดอได้เนาะแนวนี้
แม่นจ้าออกแล้วบาทนี่
ครับโอ้
เฮ้ยมันที่ไหนพี่วินเนี่ย
ย
อีกพี่
โอ้ย โอ้ยตำไม่แล้ว
อืม
ครับ
<laughs> ใจเย็น
อ่ะน้องหนึ่งเก็บบาน
ๆจ้า
เสียมบ่ได้เอามาจะหน้าน้องหนึ่ง
โบ้ยมันนี่มีดแข็งเลยวินบ่เป็นปัญหามันนี่ แต่ว่าต้องตัด ตัดหมองปวกเพิ่นออกไว้เนาะ บ่ต้องเอาเพิ่นขึ้นมา อืมพอดีซ้ำ
เสียงพี่น้องก็ลอยด้วยรถดังแห้งๆแนวนี้
อย่าฝ่าโลมาทางน้อง <laughs> กิมเฮ็ดบัวคิว
เพราะว่าไผก็เข้ามาได้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ป่าสาธารณะครับอยู่นี่ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องมาก็ซอยกันรักษาไว้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นเห็ดปวกสายน้ำหรือเห็ดปวกขาวดอเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นในวินแม่น
ครับ ดอกก็สิอยู่กลางๆครับบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปครับ
พอดีเนาะ
อืม
ตัดไว้ก่อน มันหามืออื่นเพิ่นเกิดอีก เพราะว่ามีเห็นดอกหน่อยไว้อยู่เนาะ
อืม ก็เก็บแนวนี้มาจะได้นะครับ ทีมดึงลงเลยหนึ่ง
นั่นโอ้นึกว่าตัวละ
ขาขาดบ่เอาไปเรื่อยๆตามสไตล์เฮานี่แหละเนาะ
แต่เพราะว่างานที่ยังบ่ได้เนาะ อืมปาดไว้ก่อน
ย่างหาจะสิพอครับพ่อแม่พี่น้องก็อันนี้เบิ่งเอาเนาะน้องหนึงเนาะ
<laughs> หาอยากเป็นเห็ดปวก
อาจจะเก็บบ่ค่อยมันนะครับเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมาเก็บอีกอยู่ เก็บแบบมันๆมื้ออื่นบ่ได้บ่มีพอดอกเด้เนาะน้องหนึง
จ้ะ มีอีกผีจูมเพิ่น ตัวให้จูมใหญ่ก็ได้ดิ นี่จุ่มใหญ่นี่ขาสียาวบ่
บึบ
บึบบึบแต่ว่าบ่ให้สุด นี่ กำลังสีซ้ำนี่บ่เลยบ่เห็นเพิ่นปานใด
ว่า ขัวก็สิต่อกับเจ้าปวกเนาะ
แม่นจ้ะนี่
อีก
ยอมหนึ่งหน่อยวินเนาะเฮ็ดปวกยอมไว้
ย้ายกันมาเนี่ยนี่แหละ
อุ้ยขาหลุด
บ่ทันพอ
บ่ทันพอหัวเพิ่นบ่
แม่น
ขายาวอยู่เด้
ย้ายมาไกลเลยครับเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรพุ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ เฮ็ดปวกเขาโดแล้วนี่เนาะ
แม่น พุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
นี่ดอกนึง นี่ นี่ตัวนี้ตะขายาวครับ
กกขาขาวยาวอัดลาด
นี่นะ <laughs> คันรุ่นนี้เบิดงามขนาดได้นี่เนาะ
แม่น หาเห็ดปวกมาจนมาพอ <laughs> เข้าหน่อยครับ
เฮ็ดเพิ่งก่อหน่อยเนาะ
นำไปเรื่อยๆอีกน้องนึง
จ้า ตัวนี้เฮ็ดลังเขียวจ้ะ
เอาทางนี้กอแดงครับ เห็ดแดงงามซ้อนนะครับ เก็บเอาไปแกงใส่กันกัน เห็ดแดงแล้วก็
เฮ็ดหนาเหลือใหญ่จ้ะอู้งามแห้งจ้ะ สองดอกเลย จุ่มเห็ดกอใหญ่จ้ะ
บ่พออีกบ่เห็ดปวกนี่ออกคือกันกับเพิ่นเขาดงหมู่บ้านนี่บ่น้องหนึ่ง เอาเห็ดกอนี่ไปเรื่อยๆซะก่อนน้องหนึ่ง จำ
ปัญหาพอเห็ดปวกเนาะ
แม่นเห็ดปวกเห็ดละโงคือเก่าเนี่ย หันอีกบ่น้องหนึ่ง เห็ดปวกบ่
บ่
<laughs> ว่ากันเป็นบาย
เห็ดกอเห็ดกอ
ว่ากันเป็นบายเห็ดปวกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ดอกงาม
กอใหญ่กอใหญ่ เอาเห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดดาแหลจุ่มจ้ะ เห็ดผึ่งขมิ้นจ้ะ อันนี้เห็ดหนาแหล นี่ก็เห็ดกอใหญ่จ้ะ
บ้านนี้ก็
เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ
นี่ดอกใหญ่ๆใส่บิ๊กๆหน่อยนึง
ผึ่งขาลายเนาะ
แม่นครับ
อีกจ้ะแฝดตัวนี้ สองดอกจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ บุ้ยเสือหน่อยเพิ่นก็มีได้อนี่เอาเนี่ยมาปลูกไว้จ้ะ
ผลน้องหนึ่งอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่
เห็นอยู่
บางหันมีไหม
มาหันบ่เห็น <laughs> อีกจ้ะ ตัวนี้เห็ดผึ่งขาคนหรือว่าเห็ดผึ่งเหลื่อมจ้ะ
อีกวันหนึ่ง
จ้า อืม ดอกนี่จ้ะ แกงเสียบแห้งเลยนี่จ้ะยำกึดๆเลย
เพิ่งเลื่อมแล้วก็
เห็ดลังเขียวจ้ะงามยังเนี่ย เพิ่น
สีเขียวปึดเลยครับ
ขาเพิ่นพี่อีกดอกนึง เห็ดลังเขียวจ้ะ
นี่ครับ นี่ก็มันเป็นเห็ดไข่
พี่อีกเลยวิน
นี่ครับ อันนี้แข้งเดียวนะมึง
แข็งดีเลยวิน ฮึโอ้ยบ่ได้ทั้งนี้ ปล่อยเพิ่นเนาะ
เป็นลาแล้วครับ
พุ่นไปเอาจูมเพิ่นพุ่น
เป็นเสือต่อไปครับ อันนะครับ หาจนมาหอดทางออกแล้ววันเที่ยงเก้านาทีนะครับ สิพาพยายามเบิ่งป่าอีกนะครับหลังจากเมื่อวาน ถือกแน่นะครับน้ำเหลือจากเมื่อวานก็ยังไหลอยู่ตอนนี้เนาะน้องหนึ่ง
หาหมานเนาะเพราะว่าทางเมื่อเนาะไอ้บินเนาะ
แมน ทางเมื่อพอดีแถมถ่ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนำเนาะครับ ไปไปลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ พุ่นละไปหมองหน้าหมองเก้าเฮา ออกจากนี้ก็เลี้ยวขวาไปก็แม่นป่ายางเพิ่นแล้วก็ เข้าทงหน้าเลยครับบาน เฮ็ดก่อนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เฮ็ดกับมันแล้วโลดแล้วนะไอ้วินนะ
ลืมบ่ทันได้ให้เบิ่งอยู่ครับ
ดูมื้อนี้มีสุเฮ็ดเด้อเห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดเผิงเนาะ
พูด แม่นนี่นะครับ บ่มีแต่เห็ดไข่บ่ได้พอดอก
เห็ดเผิงเขาดงก็บ่ได้มื้อนี้
เพิ่นกระทงเห็นดอกเดียวแต่เมื่อวานก็ถ้ารุ่นเบิ่งอีก สี่ห้า มื้อนะครับถ้า
มื้ออื่นน้องนึงก็สิมาลุ้นอันนี้ละจ้า
นี่นะครับถ้ารุ่นเบิ่งนำมื้ออื่นสำหรับท่านติดตามเห็ดเนาะ
จ้าปะไปเบิ่งปลาเฮาปะ
อ่ะไปเบิ่งปลาบัดสำหรับท่านที่มักเบิ่งปลาน้ำธรรมชาติน้ำไร่น้ำนาครับ อ่ะมาหอดเป็นที่เรียบร้อยครับ ยามล้างนี่เบิ่งก่อนเลย น้องหนึงเบิ่งแวบๆว่ามีปลาดุกตัวหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งตัวใหญ่ปานใดครับ น้องหนึงยกขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ละไอ้พี่ มันปลาดุกของหนึ่งเสียแล้วบ่นี่เดี๋ยวเห็นแต่หางเพิ่นน่ะอุ้ย เพิ่นเอาเงียงเสียบไปเลย นี่ลง
ระวังเงียงเด้อ
โอ้ยฟังเสียงบอกหอยหน่อยที่หลาย เพิ่นบ่ลงไอ้วิน นั่นมันที่ตัวงามๆเด้ แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นมาหาน้องหนึ่ง
ปลาดุกนา นี่นะครับ
ส่วนบอกหอยนี่น้องหนึ่งจะลงน้ำเนาะ
เจอปลาดุก
ลงน้ำไว้ก่อน
อันนี้มีบ่หนึ่งหนึ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ปลาเพิ่นมาสออยู่ตัวไอ้วินเพิ่นสิลงให้บ่ล่ะ
สออีกแล้วบ่มื้อนี้
สออีกแล้วนี่ว่าแต่ปลาคอ นี่บ่ล่ะ โอ้ยนี่อยู่ตัวนี่พุ่น อุ้ย ว่าแต่บ่มีปลา <laughs>
เป็นปลาอย่างส่วนหลายตรงนี้
เป็นปลาซิวปลาคอจ้ะ อืม คุณน่ะปลาเค็งก็มี ปลาซิวดินดอกดอกเฮ้ย มึงนี่ เป็นบ่ยอม
ใช่วันนี้
นี่นี่คุณ มึงน้องจะเอาเหี่ยออกให้เบิ่ง
อืม ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งจึงเบิ่งทีเดียว
จ้ะ
อ่ะมาเบิ่งหลังนี่ครับ มีบ่ตรงนี้
อุ้ยปลาดุกใหญ่วินใหญ่แห้งตัวนี้
เฮ้ย
พี่พี่
จันลงมาเบิ่ง กี่หินก็มาจะใช้ละกี่หินเฮ้ยเฮ้ย
หินคือหลายแห้ง โอ้
เฮ้ย
พุ่นน่ะ ตัวนี้บ่หลายตัวแต่ว่ามีแต่บักเน้นๆเลยวินพุ่นน่ะ มึงเนี่ย พี่อีกอยู่พี่อีกพี่ มีแต่ปลาดุกกับปลาคอ มึงนอนอันนี้ไว้ แต่ว่าขี้หินหลายแห้ง
แกะออก พี่ออกเบิ่งมาตรงนึง
พี่ออกเบิ่งก่อนนะพี่
เต้นออกเด้
พุ่นน่ะ มึงที่โตปลางามแห้งปลาดุกพุ่นน่ะ
ปลาดุกปลาคอนะครับเป็น
ปลาดุกปลาคอพุ่น พอได้ต้มได้แก้วอยู่นะ
แมน
อืมตัว น่า
อืม ปลามันนี้ก็ได้ครับ นะครับ
มันอยู่หน่อยวินเนาะ
แมน ยาสิจิกให้เบิ่งนะครับ ปลาเค็งก็มันนี้ได้ประมาณโลนึงนี่ละเนาะน้องนึงนี่
แม่นจะมื้อนี้ปลาตัวใหญ่เนาะ
รวมๆแมนเพราะน้ำ มือเดียวนะครับฝนก็เลย ฝนเช้าน้ำก็เลยบ่ค่อยไหลแห้งปลาบ่หาวเนาะน้องนึง
แต่ว่ากำลังสิขึ้นมาอีกแล้วจ้ะเอ้าปลาลงมาอีกแล้วไอ้วิน
ใช่ละ
นี่เด้ <laughs> ปลาคอเนาะ
ฮะ
เอ้าสิได้แกะอีกรอบสองตัวนี้
เอาไว้นี่ก็ได้น้องนึง
นี่เอาไปเลย
เอาไว้ทยามมือเป็นยังไง
บ่
แสดงว่ากำลังลง
สิมาแล้วนึกว่าลงอยู่เนาะเพราะว่าฝนก็กำลังขึ้นมาอีกเนาะเอาใส่อีกก็จักบาทกัน
อ่ะ เจอตัวปลา
นี่ปลาก็หน่อย เดี๋ยวกินลงละ
ปลากระน้อยลุงปี
อันเดนาน
ก็ปลาเข็งปลาซิวปลากิเดือดปลารวมๆปลาหน้าเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
อ่ะนะครับบ้านนี้ก็ สิพาออกเมื่อแล้วครับบ้าน ไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ ตอนนี้ก็สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวสิย่างหาเบิ่งนะครับ ก็บ่ค่อยถือหลายหลังนะครับถือ สองสามหลังนะครับ ก็ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องเบิ่งแต่หลังได้ถือนะครับ เพราะว่าน้ำมาไวไปไวนะครับแต่ว่าก็สิมาอีกดอกฝนนะครับ เอาเบิ่งผลงานโดยรวมกับน้องนึงกันเลยครับมื้อนี้ครับ อันดับแรกผลงานจากป่าครับ
เป็นเห็ดหน่อยวินเนาะ
เห็ดรวมๆคือบอกไปนะครับมีอันดับที่สอง แวะเข้ามาครับ ปลาดุกปลาคอปลาซิวตัวนี้ผลงานจากหน้านะน้องหนึงเนาะ
แมนจ้า
แต่อยู่ประมาณโลหนึ่งอยู่ครับมื้อนี้
จ้ามีแต่ตูมงามเนาะ เฮ็ดเท่านี้ก็ได้หลายเติบด้วยจ้าพี่น้องไก่เครื่องกระตายใหญ่ขึ้นมาก็เกือบเต็มอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่นมื้อนี้เป็นตาใส่ใหญ่ครับบ่แม่นกลางคือมื้อวานเนาะน้องหนึงเนาะ
จ้า อันนั้นจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องเขาป่าไปหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานเลยจ้ะพี่น้องได้เทิงเห็ดแล้วก็ลบมาหน้าก็ได้เทิงปลาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณโลโลนึงเนาะจ้ะปลาเนาะแต่ว่าเห็ดของเฮานี่เกือบเต็มตาใหญ่อยู่จ้าก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นเห็ดปวกเนาะจ้ะเนาะเป็นเห็ดปวกข้าวดอหรือว่าเห็ดปวกสายน้ำเพิ่นเอิ้นเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่หมองใดไม้ใดหรือว่าหากินแนวใดเนาะจ้าพี่น้องก็สิฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดและก็มายามปลาในงานหน้ามื้อนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่แปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผม ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนำนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นำครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้นะครับขออำนวยไว้ใช้พ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านจงประสบสมหวังแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีในบารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม